สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว ดินแดนแห่งล้านช้าง ประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และวัฒนธรรมที่หลากหลาย ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบสูง และภูเขาทอดยาวไปตามแม่น้ำโขง ที่นี่คือดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา ที่ซึ่งพระธาตุหลวงและวัดต่างๆถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ลาวเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ มีชนเผ่าถึง หกสิบแปด เผ่า แต่ละเผ่ามีวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกัน และนี่คือดินแดนแห่งธรรมชาติที่งดงาม มีป่าไม้ ภูเขา และแม่น้ำที่สวยงาม รอให้คุณมาสัมผัส มาร่วมสัมผัสประสบการณ์การเดินทางในดินแดนแห่งล้านช้าง ไปกับเราในสารคดี สปป.ลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ดินแดนแห่งความหลากหลายและความงดงาม ลาว ประเทศที่มีภูมิประเทศหลากหลายและสวยงาม มีพื้นที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ราบสูง และภูเขาทอดยาวไปตามแม่น้ำโขง ภูมิอากาศของลาวเป็นแบบเขตร้อน คล้ายกับภาคเหนือและภาคอีสานของไทย มีฤดูฝนและฤดูแล้งที่ชัดเจน ทำให้มีพืชพันธุ์และสัตว์ป่าที่หลากหลาย ภูมิประเทศของลาวจึงเป็นความงดงามและความหลากหลายที่รอให้คุณมาสัมผัสและสำรวจ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์การเดินทางในดินแดนแห่งล้านช้าง และค้นหาความงดงามของภูมิประเทศและวัฒนธรรมที่หลากหลาย เอส พี พี แอล ลาว แม้จะเป็นประเทศที่มีขนาดไม่เล็ก แต่กลับมีจำนวนประชากรประมาณ หก ล้านคน สิ่งที่ทำให้ลาวโดดเด่นและมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร คือความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ทราบไหมครับว่าในประเทศลาวมีชนเผ่าต่างๆ อาศัยอยู่ร่วมกันมากถึง หกสิบแปด ชนเผ่า แต่ละชนเผ่าต่างก็มีภาษา วัฒนธรรม ประเพณี และการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นี่คือสมบัติล้ำค่าที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่งดงามของประเทศนี้ เพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น นักมานุษยวิทยาได้จัดแบ่งชนเผ่าทั้ง หกสิบแปด ชนเผ่าออกเป็น สาม กลุ่มชนชาติหลักๆ ตามลักษณะภูมิประเทศที่พวกเขาอาศัยอยู่ ได้แก่ ลาวลุ่ม ลาวเทิง และลาวสูง กลุ่มแรกคือ ลาวลุ่ม ชนชาติลาวลุ่มเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ คิดเป็นสัดส่วนมากกว่าครึ่งของประชากรทั้งหมด พวกเขาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม ริมฝั่งแม่น้ำโขง และสาขาต่างๆ รวมถึงเมืองใหญ่ๆ อย่างนครหลวงเวียงจันทร์ วิถีชีวิตของชาวลาวลุ่มส่วนใหญ่ผูกพันกับการเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าว และภาษาลาวที่เราใช้กันเป็นภาษาทางการนั้น ก็มีพื้นฐานมาจากกลุ่มลาวลุ่มนี่เองครับ กลุ่มที่สองคือลาวเทิง ซึ่งหมายถึงลาวที่อยู่บนที่สูงปานกลางหรือตามเนินเขา ชาวลาวเทิงประกอบด้วยหลายชนเผ่าเช่น ขมุ และละเม็ด พวกเขาอาศัยอยู่ตามพื้นที่สูงที่ลาดเอียงลงมา มักมีการทำไร่หมุนเวียนและเก็บของป่าเป็นหลัก มีวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไป เช่น พิธีกรรมบวงสรวงธรรมชาติ และการทอผ้าด้วยลวดลายที่วิจิตรบรรจง และกลุ่มสุดท้ายคือลาวสูง ชนชาติลาวสูงเป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่บนยอดเขาสูง และเทือกเขาสลับซับซ้อน ชนเผ่าที่สำคัญในกลุ่มนี้ได้แก่ ม้ง เย้า และอาคา โดยสภาพภูมิประเทศที่ท้าทายทำให้พวกเขามีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศหนาวเย็น รวมถึงการแต่งกายที่สวยงามโดดเด่น และพิธีกรรมที่เข้มข้น ความหลากหลายทางชนเผ่าเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่คือชีวิต จิตวิญญาณ และเรื่องราวที่หล่อหลอมรวมกันเป็นประเทศลาว ทุกชนเผ่าต่างก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์และสืบทอดวัฒนธรรมอันมีค่า ทำให้ลาวเป็นประเทศที่มีมนต์เสน่ห์ชวนค้นหา ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปส่วนใดของประเทศ คุณก็จะได้สัมผัสกับมิตรไมตรีและรอยยิ้มที่อบอุ่นจากผู้คนเหล่านี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รู้จักกับประชากรและชนเผ่าต่างๆของ เอส พี พี แอล ลาวมากขึ้นนะครับ ความหลากหลายคือความงดงาม และคือสิ่งที่ทำให้ลาวเป็นลาวอย่างที่เราเห็นในวันนี้ เมื่อพูดถึงสปป.ลาว หลายท่านอาจนึกถึงดินแดนแห่งวัฒนธรรมอันสงบงาม แต่ภายใต้ความสงบนี้ ลาวกำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของตนเองอย่างแข็งขัน เพื่อก้าวสู่การเป็นประเทศที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคหรือ Land Linked Country วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงภาพรวมทางเศรษฐกิจ รวมถึงเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญอย่างค่าแรงขั้นต่ำและค่าครองชีพในลาวกันครับ ในอดีต เศรษฐกิจของลาวพึ่งพาภาคเกษตรกรรมเป็นหลัก แต่ในปัจจุบันรายได้หลักกำลังเปลี่ยนไปสู่ภาคบริการ การส่งออกพลังงานไฟฟ้า สินแร่ และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยเฉพาะการเปิดเส้นทางรถไฟลาวจีน ได้สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับการค้าและการท่องเที่ยวอย่างมหาศาล อย่างไรก็ตาม เศรษฐกิจของลาวยังคงเผชิญกับความท้าทายสำคัญ นั่นคือปัญหาเงินเฟ้อและการอ่อนค่าของเงินกีบ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนครับ มาดูกันที่ประเด็นที่คนลาวและคนไทยที่สนใจจะไปทำงานที่นั่นให้ความสำคัญอย่างมาก นั่นคือค่าแรงขั้นต่ำ ข้อมูลล่าสุดในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลลาวได้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สองล้านห้าแสนกีบต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง บาท ซึ่งการปรับขึ้นครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม รายได้จำนวนนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับหลายคนในการใช้ชีวิตประจำวัน นั่นเป็นเพราะเมื่อเราพูดถึงค่าครองชีพในลาว หลายคนอาจคิดว่าถูกกว่าไทย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ค่าครองชีพในเมืองใหญ่อย่างนครหลวงเวียงจันทร์นั้นค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในส่วนของสินค้าอุปโภคบริโภคที่นำเข้าจากต่างประเทศ จากการวิจัยพบว่า ค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่พอจะทำให้คนคนหนึ่งใช้ชีวิตอยู่ในเวียงจันทร์ได้ ต้องมีรายรับอย่างน้อย หนึ่งจุดแปดห้า ล้านกีบต่อเดือน ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับอาหาร ที่พัก และการเดินทาง แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ราคาข้าวของยังคงสูง และเงินเฟ้อผันผวน ตัวเลขที่แท้จริงที่ประชาชนต้องแบกรับอาจสูงกว่านั้นมากครับ กล่าวโดยสรุปก็คือ ค่าครองชีพในลาวมีความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างเมืองกับชนบท และระหว่างกลุ่มรายได้ รายได้ที่ดูเหมือนจะสูงในสกุลเงินกีบ อาจไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในยุคที่เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นครับ สปป.ลาว คือประเทศที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูง จากทำเลที่ตั้งและทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญในเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม รัฐบาลลาวและประชาชนกำลังร่วมมือกันเพื่อหาทางออก และเชื่อว่าด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เศรษฐกิจของลาวจะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงในอนาคตครับ เมื่อพูดถึงการพัฒนาประเทศ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้เรื่องเศรษฐกิจก็คือสาธารณูปโภค ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยขับเคลื่อนชีวิตความเป็นอยู่ และเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนั่นเองครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับภาพรวมของสาธารณูปโภคในสปป.ลาวกันครับ เริ่มจากสาธารณูปโภคที่ถือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของลาว นั่นคือไฟฟ้า โดยสภาพภูมิประเทศที่มีแม่น้ำและภูเขามากมายทำให้ลาวมีศักยภาพสูงในการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ จนได้รับฉายาว่าแบตเตอรี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ Battery of Southeast Asia ปัจจุบัน ไฟฟ้าจากเขื่อนหลายแห่งไม่เพียงพอต่อการใช้ในประเทศ แต่ยังเป็นสินค้าส่งออกหลักที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับรัฐบาลลาวด้วยครับ อย่างไรก็ตาม แม้ในเมืองใหญ่จะมีไฟฟ้าใช้กันอย่างทั่วถึง แต่ในพื้นที่ห่างไกลบางแห่ง การเข้าถึงไฟฟ้ายังคงเป็นความท้าทายที่รัฐบาลลาวกำลังเร่งแก้ไข ถัดมาคือเรื่องน้ำประปา ระบบประปาของลาวมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมในเขตเมืองและพื้นที่ชุมชนสำคัญต่างๆ แต่ในพื้นที่ชนบทส่วนใหญ่ ประชาชนยังต้องพึ่งพาแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือใช้น้ำจากบ่อบาดาล ซึ่งความสะอาดและคุณภาพของน้ำก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องมีการพัฒนาต่อไปในอนาคตครับ สำหรับเรื่องโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ต ลาวมีการเติบโตที่ก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีผู้ให้บริการหลายรายที่แข่งขันกันพัฒนาโครงข่าย สี่จี และ ห้าจี ทำให้ในเมืองใหญ่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วและมีความเสถียร แต่ในพื้นที่ห่างไกล สัญญาณอาจยังไม่ครอบคลุมและมีความเร็วจำกัด ทำให้เกิดช่องว่างของการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และการสื่อสารระหว่างคนในเมืองกับคนในชนบทครับ และสาธารณูปโภคที่สำคัญที่สุดที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศลาวในทศวรรษนี้ ก็คือระบบการคมนาคมขนส่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการรถไฟความเร็วสูงลาวจีน ซึ่งได้พลิกบทบาทของลาวจากประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล หรือแลนด์ล็อก ให้กลายเป็นประเทศที่เชื่อมต่อกับภูมิภาคไปโดยปริยายครับ รถไฟสายนี้ไม่เพียงแต่ช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางระหว่างเหนือใต้ของลาวเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางสำคัญในการขนส่งสินค้า ทำให้สินค้าเกษตรของลาวส่งออกสู่ตลาดโลกได้รวดเร็วและต้นทุนถูกลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้ว่าระบบถนนสายหลักในเมืองจะมีการพัฒนาและซ่อมแซมอย่างต่อเนื่อง แต่ในพื้นที่ชนบทบางแห่ง ก็ยังคงเป็นถนนลูกรังที่สัญจรลำบากในช่วงฤดูฝน ซึ่งถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้ไขต่อไปครับ โดยสรุปแล้ว สาธารณูปโภคในสปป.ลาวกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด แม้จะยังมีความท้าทายอยู่บ้างโดยเฉพาะเรื่องความทั่วถึง แต่การที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคพลังงาน และการคมนาคมก็เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า ลาวกำลังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงครับ เมื่อเรานึกถึงสปป.ลาว เรามักจะนึกถึงความสงบเงียบ วัฒนธรรมที่งดงาม และธรรมชาติที่บริสุทธิ์ แต่เพื่อให้เข้าใจประเทศนี้ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจถึงรากฐานที่สำคัญที่สุดของประเทศ นั่นก็คือ ระบอบการเมืองการปกครอง สปป.ลาว มีระบบการปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ซึ่งมีลักษณะเป็นรัฐพรรคเดียว โดยมีพรรคการเมืองที่กุมอำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียว นั่นคือ พรรคประชาชนปฏิวัติลาว หรือที่เรียกย่อว่า พรรคพปล ซึ่งเป็นผู้กำหนดนโยบายสำคัญทุกด้านของประเทศ ถึงแม้จะเป็นระบบพรรคเดียว แต่ทางการลาวจะใช้คำเรียกอย่างเป็นทางการว่า ระบอบประชาธิปไตยประชาชน ซึ่งคำนี้มีความหมายในทางทฤษฎีว่า เป็นระบอบที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ระหว่างการปกครองแบบประชาธิปไตยตามหลักการที่พรรคกำหนด ไปสู่การสร้างสังคมนิยม และในที่สุดคือสังคมคอมมิวนิสต์ที่สมบูรณ์แบบในอุดมคติของพรรค โดยพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นตัวแทนของประชาชนในการนำพาประเทศไปสู่เป้าหมายนั้น ในทางปฏิบัติ โครงสร้างอำนาจในสปป.ลาว ประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลัก ที่ทำงานภายใต้การนำของพรรค ประธานประเทศเป็นประมุขของรัฐ และเป็นตำแหน่งสูงสุด รัฐบาล ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ทำหน้าที่ในการบริหารประเทศตามนโยบายที่พรรควางไว้ สภาแห่งชาติ เป็นองค์กรนิติบัญญัติ ทำหน้าที่ออกกฎหมาย และตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล แต่สมาชิกส่วนใหญ่ของสภาแห่งชาติก็เป็นสมาชิกพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ดังนั้นจะเห็นได้ว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาวจึงมีอำนาจในการชี้นำและควบคุมทั้งฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และสถาบันอื่นๆของรัฐ เพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินงานทั้งหมดเป็นไปตามนโยบายและอุดมการณ์ของพรรค แม้ว่าจะเป็นระบบการเมืองแบบสังคมนิยม แต่ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา รัฐบาลลาวได้มีการปรับตัว และใช้กลไกทางเศรษฐกิจแบบตลาดมากขึ้น เพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการนำเอาหลักการมาปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัย อย่างไรก็ตาม ระบอบการปกครองแบบพรรคเดียวนี้ยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่กำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศของสปป.ลาวทั้งในด้านการเมือง สังคม และเศรษฐกิจครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางอันเงียบสงบ แต่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ สู่สปป.ลาว ดินแดนแห่งล้านช้างที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม วัฒนธรรม และธรรมชาติที่บริสุทธิ์ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาด ตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจนถึงภาคใต้ของประเทศกันครับ เราเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือ ซึ่งเปรียบเสมือนหัวใจทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของประเทศ นั่นคือเมืองหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกแห่งนี้จะทำให้ท่านรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปในอดีต ท่านสามารถตื่นแต่เช้าเพื่อร่วมพิธี ตักบาตรข้าวเหนียว อันเป็นเอกลักษณ์ของเมือง จากนั้นไปชมความงดงามของวัดวาอารามเก่าแก่มากมาย และในช่วงบ่ายสามารถเดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่น้ำตกตาดกวางสี ที่มีน้ำสีฟ้าใส ราวกับแก้วมรกต ถัดจากหลวงพระบาง เราจะมุ่งหน้าสู่เมืองแห่งขุนเขาและกิจกรรมผจญภัยอย่างวังเวียง ที่นี่เป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความตื่นเต้น ท่านสามารถล่องห่วงยางในแม่น้ำซอง ลอดถ้ำ ปั่นจักรยานชมทิวทัศน์ภูเขาหินปูน หรือจะไปพักผ่อนหย่อนใจที่บลูลากูน ที่มีน้ำใสสะอาดราวกับสระว่ายน้ำธรรมชาติ เดินทางลงมาสู่ภาคกลาง เราจะพบกับเมืองหลวงอย่างเวียงจันทร์ แม้จะเป็นเมืองหลวง แต่บรรยากาศก็ยังคงความสงบและเรียบง่าย ท่านสามารถแวะชมสัญลักษณ์สำคัญของชาติอย่าง พระธาตุหลวง ที่มีความงดงามตระการตา และเดินทางต่อไปยัง ประตูชัย อนุสรณ์สถานคล้ายกับประตูชัยของปารีส ที่ท่านสามารถขึ้นไปชมทิวทัศน์ของเมืองได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา จากเวียงจันทร์หากมีเวลาอยากให้ท่านเดินทางต่อไปยังถ้ำกองลอในแขวงคำม่วน ซึ่งเป็นถ้ำหินปูนที่มีความยาวกว่า เจ็ด กิโลเมตร และมีแม่น้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี การล่องเรือในถ้ำแห่งนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและน่าประทับใจอย่างยิ่ง และสุดท้ายเราจะไปเยือนภาคใต้ของลาว ซึ่งมีทั้งประวัติศาสตร์และธรรมชาติที่งดงาม ที่ปราสาทวัดพูในแขวงจำปาสัก ท่านจะได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมโบราณ สถานที่แห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ไม่แพ้ปราสาทนครวัดเลยทีเดียว ปิดท้ายการเดินทางของเราที่ สี่พัน ดอน หรือ สี่พัน Islands บริเวณแม่น้ำโขงตอนใต้ ที่นี่ท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เงียบสงบและเรียบง่ายของเกาะเล็กเกาะน้อยนับพันเกาะ ท่านสามารถปั่นจักรยานไปรอบเกาะ หรืออาจจะโชคดีได้เห็นโลมาอิราวดีอีกด้วย ไม่ว่าท่านจะชื่นชอบวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ การผจญภัย หรือการพักผ่อนอย่างแท้จริง สปป.ลาว ก็มีทุกอย่างที่ตอบโจทย์ความต้องการได้อย่างครบถ้วน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางสู่ดินแดนแห่งล้านช้างครับ
และนี่คือภาพรวมของสปป.ลาว ดินแดนที่หลายคนมองข้าม แต่กลับเต็มไปด้วยเสน่ห์และความงดงามที่รอให้ค้นหา ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา เราได้เห็นถึงความหลากหลายของผู้คนที่อยู่ร่วมกันถึง หกสิบแปด ชนเผ่า ได้สัมผัสถึงเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตท่ามกลางความท้าทาย ได้เห็นโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่ผสมผสานทั้งวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์และธรรมชาติเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ลาวอาจไม่ใช่ประเทศที่มีความหวือหวา แต่เป็นประเทศที่สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งด้วยความเรียบง่ายและรอยยิ้มของผู้คน นี่คือประเทศแห่งความสงบที่ขับเคลื่อนด้วยพลังอันเงียบเชียบ และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปในเวทีโลก หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความประทับใจจากการเดินทางไปกับเราในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม และพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ